บัดนี้วันที่24มีนาคม2568เป็นวันที่81ที่ข้าพเจ้า,านาสาจินตนาต้นงามขอถวายเสียงสวดสาธยายประสุตรพระบริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้า,าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิ บทที่ 1. บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตตาขัชันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสุสุนัสุนันตุสักขมมกขทางสเคกาเมจะรูเปสิลิสิขะละตะเถจันตาริเควิมานีทีเปละเถจะคามีตาูุวะนาคาหาเนเกหะวัตุมะเฮกิเต ภูมามาใจยมตุเทวาชลธาละวิสเมยะขัตทะคันทะพระนาคติท <The> enfin ันตาสันติเกย์เยืองโมนิวะระวาจนางสาธโวมสุนันตุธรรมสวนรกาโลอายมพะทันตาธรรมสวนรกาโลอายมพะทันตาธรรมสวนรกาโลอายมพะทันตาบทที่สองบทบูชาลัตนาใต้อิมินาสกาเรนาพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนาธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนาสังฆังอภิปูชยามา บทที่สามบทกาบพระรัชนาฏัยอรหันตสมะสมาธิปภควาพุทธังมภรณตามพิวาเทมิสวากาโตภะกตาธโมธรรมังนัสซ่ามิสุปฏิปโนภะวตโตทาว่สังโฆสังขังอะามิบทที่สี่บทส่วนนมันการสิทธิคาถานโมตัสสะภะกตาโตระโตสมาสมุาธะนโมตัสสะภะกตาโตระโตสมาสมุาธะนโมตัสสะภะกตาโต บทที่5บทสวดไตรสรณะขมนาปัฏฐะพุทธังสรณะนัคชามิธรรมังสรณะนัคชามิสังฆังสรณะนัคชามิทุติยัมปิพุทธังสรณะนัคชามิทุติยัมปิธรรมังสรณะนัคชามิทุติยัมปิสังฆังสรณะนัคชามิตติยัมปิพุทธังสรณะนัคชามิตติยัมปิธรรมังสรณะนัคชามิตติยัมปิสังฆังสรณะนัคชามิบทที่6บทสวดสัจจะกิริยาคาถานาิมีสรณังอัญญพุทโธมีสรณังวะรังเอตินาสัจจะวัชินาโสธิมีหงตุสปะระ นันญญมมนตนนถิมีภภภมสละนังอัญยังธโมมีสละนังวงังเอตินะสัจจะบวัชยนาโสธิมิโหตุสัพพะทานัตถิมีสละนังอัญยังสังโฆมีสละนังวังเอตินะสัจจะบวัชยนาโสธิมิโหตุสัพพะทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาละขงสมสาสัมพุทโดวิชาเจรณะสัมปโนสุปโตโลกวิทุอนุตลุบริจธรรมะสารทิสทธาเทวมุสานังพุทโธภควาติ บทที่แธรรมานุสติสวาคา่ะโตภะคะตาธโมสันทิทิโกวกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะณียโกปจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติบทที่9 3, 5, สังฆานุสนปปติสุปฏิปโนภะคะวะโวตสาวกสังโฆจุปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆใหญ่ปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปโนภะคะวะโวตสาวกสังโขญาที่ทานจตารีปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสับุคละเอสัภะคะวะโวตสาวกสังโฆอาหโนโย ο, ปารหโนโย ο. ท่าคินเอโยอันชาริกาและนิโยอนุตตะลังบุญยาเขตตังโลกาสาติ